ส่วนเหตุการณ์ต่อไปคุณผู้ชมคะตำรวจตามไปรวบตัวนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวแต่ว่าทำตัวเป็นโจรไปขโมยทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดสงขลาไปดูภาพกันค่ะ
I don't have passport. I don't have passport. Look at me.
ถ่ายถ่ายรูปนี้ด้วย
Ah, okay. People from Russia.
ถ่ายรูปไหม
People, people from Russia want me. Look.
What what what
Where is my bag? Where is my money? Look.
Okay okay show money show money your money.
ก็เป็นจังหวะที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาส่วนที่กำลังกับตำรวจท่องเที่ยวหาดใหญ่แล้วก็ตำรวจสภ.คอหงค่ะก็เข้าไปจับนายอาลีอายุ ยี่สิบหก ปีคนนี้เป็นชาวเบลเยียมภายในห้องพักของโรงแรมแห่งหนึ่งที่ตัวเมืองสงขลาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองตอนที่เข้าไปจับกุมเนี่ยโอ้โหเขาถึงกับตกใจเอะอะโวยวายแล้วก็ร้องไห้ด้วยนะคะก็พอไปค้นในห้องปรากฏว่าไปเจอเงินของกลางประมาณ ห้าหมื่น บาทโทรศัพท์มือถือเจ็ดเครื่องนาฬิกายี่ห้อหรูสองเรือนบัตรเครดิตธนาคารของมาเลเซียสองใบเข็มขัดยี่ห้อดังอีกรวมมูลค่าประมาณ สองแสน บาทค่ะชาวเบลเยียมคนนี้เนี่ยเขายืนยันว่าไอ้ที่ทั้งหมดที่คุณคุณเห็นน่ะเป็นของผมแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไม่ปักใจเชื่อเชื่อว่าทรัพย์สินที่ยึดมาเนี่ยน่าจะเป็นของที่ขโมยมาค่ะ
อ่ะเรื่องนี้สืบเนื่องจากมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียบอกถูกขโมยของในโรงแรมกลางเมืองหาดใหญ่สอบสวนเสร็จปั๊บพนักงานโรงแรมให้ข้อมูลบอกว่าน่าจะคนนี้อ้างว่าหนังสือเดินทางหายออกจากโรงแรมไปแล้วเขาก็เลยไปตามหาตัวปรากฏได้รับแจ้งจากพนักงานโรงแรมอีกแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองสงขลาว่าผู้ชายคนที่ตามหาอยู่น่าจะเป็นคนที่เข้าพักที่ห้องนี้แหละก็ไปตรวจสอบตอนแรกที่เข้าไปก็อย่างที่บอกปฏิเสธเสียงแข็งไม่ได้เป็นโจรไม่ได้เป็นโจร มาเที่ยวเฉยๆนี่ตำรวจก็เลยประสานอ้าวถ้างั้นเรียกนักท่องเที่ยวมาเลเซียที่ของหายมาชี้ของกลางหน่อย
อ่ะ
ปรากฏไอ้ของที่เจอในห้องของเขาทั้งนั้นแล้วผมมีหลักฐานว่านี่ไงของไอไอ้บัตรเนี่ยบัตรที่บอกบัตรเครดิตอะ
เออ ค่ะ
ชื่อยังเป็นชื่อเขาเลยจะมาปฏิเสธยังไงสุดท้ายก็จำนวนหลักฐาน
เออคุณผู้ชมคะเบื้องต้นเนี่ยก็ตรวจสอบปรากฏว่านายอาลีคนนี้เนี่ยอยู่ในราชอาณาจักรไทยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะและก็มีการตรวจสอบประวัติย้อนหลังด้วยปรากฏว่าโอ้โหเคยก่อคดีลักทรัพย์ตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่กระบี่หรือว่าภูเก็ตด้วยนะคะก็ถูกนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายที่สภ.เมืองสงขลาค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ